พี่น้องที่ฮักทั้งหลาย เฮาก็มาต่อวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สองของบทที่สอง บทที่สองเฮาชื่อว่าเลือกที่จะเจอในความจริง ในข้อที่สองบทที่สองนี้ พี่น้องทั้งหลาย เฮาจะให้ความเจอของเฮานี่ใหญ่ขึ้นได้จะใด หลายๆกุนคิดว่าใครอยากให้มีความเจอเหมือนคนนี้เหมือนคนหน้า ถ้ามีความเจอหลายเหมือนเขาก็ดีแย พี่น้องแต่พี่น้องฮู้บ่ว่าเฮากูคนนี้ก็มีได้เหมือนกันเฮาก็มีความเจอที่ใหญ่เหมือนเขาได้ เฮาเป็นคริสเตียนแล้วเฮามักที่จะเบิ่งเอาผู้นี้ผู้หน้า ความเจอของผู้นี้ผู้หน้า มีกำกึดที่ว่าอยากมีความเจอเหมือนผู้นี้เหมือนผู้หน้าเหมือนเขา ข้อยอีบอกพี่น้องว่าความจริงแล้วพี่น้องก็มีความเจอแบบเขาได้ พี่น้องกึดจะไหนพี่น้องกึดว่าพระเจ้านี่หื้อความเจอของ กุนแต่ละกุนบ่เหมือนกันมันจะหนีอา หรือว่าพี่น้องคิดว่าพระเจ้านี่หื้อความเจอข่อยนี่หื้อหลาย หรือว่าพระเจ้าหื้อความเจอพี่น้องนี่น้อยมันจะหนีอา ความจริงนี่มันบ่ใจจะนั้น เพราะว่าวิดีโอก่อนหน้านี้เฮาก็ได้เว้าไว้ว่าความเจอบ่ได้ขึ้นอยู่ว่าขนาดความเจอหันมันน้อยหรือใหญ่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เฮาเจอหันแม่นหยังแล้วเฮาก็มาตัดสินใจเจอว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกหันมันเป็นความจริง ฉะนั้นสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ก็คือ เฮาต้องตัดสินใจเจอ ว่าเฮาก็มีความเจอเหมือนกับเขาเจอได้ พี่น้องที่ฮักพี่น้องอยากจะมีความเจอที่มันใหญ่ขึ้นบ่หรือว่าหลายกว่านี้บ่ ถ้าพี่น้องใครมีความเจอที่มันใหญ่กว่านี้ ข้อยจะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเฮามีลูกน้อยของเฮาแล้วเฮาเอาลูกน้อยหันไปวางไว้เทิงที่สูงหรือว่าเทิงโต๊ะเทิงตังสูง แล้วเฮาก็บอกว่า ลูกเอ๋ยโดดลงมาลอ เดี๋ยวปอจะฮับได้แล้วลูกก็โดดลงมาตามที่เฮาบอกและเฮาก็ฮับลูกได้กูเตอเลยบ่เคยเฮ็ดให้ลูกหันได้ตกได้เจ็บซัง คันแบบนี้ก็จะเฮ็ดให้ลูกหันมีความเจอว่าปอหันจะฮับได้หรือแม่หันจะฮับได้อยู่เสมอ ความเจอของลูกหันก็จะใหญ่ขึ้น และเติบโตขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโดดมายามใดปอหรือแม่ก็ฮับได้ตลอด มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละพี่น้องเอ๋ย คือเฮาก็ได้ค้นพบในสิ่งที่พระเจ้าได้อู้ไว้แล้วเฮาก็เห็นว่ามันเป็นความจริงและเลือกที่จะเจอในสิ่งนั้น มันก็จะเฮ็ดให้เฮาหันรู้จักกับพระเจ้าแล้วก็วางใจในพระเจ้าหลายกว่าเก่าอีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การที่ว่าเฮาท่องจำเอาพระคัมภีร์ก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าความเจอของเฮาหันจะเติบโตขึ้นมาได้ก็ย้อนว่า การที่เฮาใช้ชีวิตเจอกับเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกันกับลูกที่ลูกน้อยหันละอ่อนน้อยหันโดดลงมา แล้วพ่อแม่ก็รับได้ เฮาก็เหมือนกันเฮาก็โดดลงมาพระเจ้าก็รับได้อยู่เสมอ เมื่อเฮาเจอปัญหาในชีวิต เฮาก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ช่วยเฮาหลายเตอต่อหลายเตอก็จะเฮ็ดให้ความเชื่อของเฮาหันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การย้อนว่าเฮาหันได้พบเจอว่าพระเจ้าหันเชื่อถือได้ อย่างกับละอ่อนน้อยนี่ได้เจอกำพ่อแม่ของเขาหันที่บ่เคยเฮ็ดให้เขาได้ตกโต๊ะนั้น พี่น้องเคยกึดต้องบ่ว่าเป็นซังล่ะ อับราฮัมถึงขั้นมีความเชื่อว่าจะฆ่าลูกชายบูชาแบบบ่ลังเลใจก็ย้อนซังย้อนว่าเขาได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ของเขาว่า พระเจ้าหันฮักเขาและเขาหันสามารถไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เขาเลยตัดสินใจเฮ็ดได้แบบบ่ลังเลใจ พี่น้องตั้งหลายได้หันแล้วบ่ว่าเฮาหันได้เริ่มจากสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าแม่นแต๊และเฮาเลือกที่จะเจอ บ่ว่าเฮาจะเฮ็ดซังในชีวิตของเฮานี่ ว่าถ้าเริ่มจากกำกึดความรู้สึกของเฮา ก็ย้อนซังย้อนว่ากำกึดความรู้สึกของเฮาหันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา บ่แม่นว่าความรู้สึกของเฮานี่เฮ็ดความดีแต่ว่าความประพฤติของเฮานี่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าดีต่างหาก เมื่อเฮาเฮ็ดซังแล้วความรู้สึกจะตามมานำหลังแน่นอนโตยกุนแน่นอน ก็มาฮอดช่วงพักหื้อกึดเนาะพี่น้องความเจอของเฮาหันมันจะเติบใหญ่ที่สุดนี่ช่วงไหนเวลาไหนที่ว่าเฮ็ดให้เฮาหันมีความเจอหลายเพิ่มขึ้นหรือว่าเติบโตขึ้นหัน พี่น้องกึดจะไหนกับคำถามนี้ จากประสบการณ์ของพี่น้องเองที่ผ่านมามีเรื่องสังแหลที่เฮ็ดให้พี่น้องนั้นรู้จักกับพระเจ้าหลายขึ้นและเจอในพระเจ้าหลายขึ้น ส่วนหลายแล้วถ้าว่าเฮาเบิ่งย้อนหลังไปไปหลังเฮาก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้อนุญาตให้เกิดสิ่งนี้สิ่งหน้าเกิดขึ้นหลายๆอย่างนั่นแหละสิเป็นเหตุผลให้เฮาหันมีความเชื่อ และรับกำลังใจวางใจในพระเจ้าได้หลายขึ้น พี่น้องลองคิดต้องพอว่ามีเหตุการณ์ในที่ เข้ามาในชีวิตพี่น้องที่เฮ็ดให้พี่น้องมีความเชื่อในพระเจ้าหลายขึ้น